อ่ะพี่ออฟค่ะวันนี้ได้เรื่องนี้ค่ะแบบบวงสรวงดื้อเฮียแล้วหลังจากที่แฟนคลับรอมานานเป็นไงบ้าง
ครับ ก็คือเหมือนกับถึงเวลาสักทีนะฮะกับดื้อเฮียก็หาว่าซนว่าที่แบบแฟนๆรอคอย แล้วก็ตัวน้องๆเองด้วยที่แบบว่ารอการบวงสรวงและเปิดกล้องครับ ก็รู้สึกดีใจครับก็เป็นแบบว่าถือว่าเป็นฤกษ์งามยามดีนะฮะของซีรีส์เรื่องนี้นะครับ ที่แบบว่าโอเคเหมือนเป็นการเริ่มต้นแล้วว่าเราจะลุยถ่ายทำครับผม
อย่างความเข้มข้นนะคะมันเป็นยังไงบ้างเพราะว่าวันนี้แค่แบบว่าแฟนคลับที่รอดู หรือมาให้กำลังใจวันนี้ก็ล้นหลามแล้วอะ
ใช่ครับก็ดีใจนะครับ เพราะว่าก็ได้เช็ค feedback เหมือนกันคนก็เหมือนรอคอยวันนี้มานานมากๆเลยเหมือนกันนะครับแบบหลายๆคนก็เหมือนแบบซาบซึ้งหรือว่ารู้สึกตื้นตันใจแทนน้องๆด้วย เพราะว่าทุกคนก็แบบว่าอยากจะเห็น maxnat นะฮะแบบว่าขึ้นมาเป็นแบบ เป็น ตัวนำของซีรีส์ แบบว่าเขาก็รู้สึกว่าเออวันนี้ก็เหมือนเป็นวันที่ complete เราก็รู้สึกอ่าน feedback เราก็ดีใจตัวเราเองเราก็เหมือนดีใจเหมือนกันที่แบบโอเค ถึงเวลาของดื้อเฮียแล้วที่เราจะเริ่มต้นทำมันจริงจังเนี่ยครับผม
ค่ะแม็กกลับมาแล้วค่ะกลับมาแล้วค่ะเฮียอี้กับคนเดียว
ครับ
ครับผม
ก็ดีใจมากๆครับได้ เพิ่งจบนิ่งเฮียไปใช่ไหมครับแล้วก็กำลังจะเปิดกล้องดื้อเฮียแล้ว ก็จะได้กลับมาเป็นเฮียอี้กับน้องคนเดียวอีกรอบหนึ่งนะครับ ก็ดีใจมากๆเลย แล้วก็รอกันมาสักพักหนึ่งเนอะ
ใช่ครับ
ได้กำลังจะเริ่มเปิดกล้องแล้วก็ดีใจมากๆครับตื่นเต้นมากด้วย
ใช่ครับผมก็ทั้งนัดกับพี่แม็กก็คือแบบ รอคอยมาตลอดแบบว่าจะหลังจากที่จบจากนิ่งเฮียอย่างเงี้ยครับว่าแบบจะมีโอกาสไหมนะแบบจะมีดื้อเฮียหรือเปล่า จนแบบมาถึงวันนี้ก็มาถึงวันบวงสรวงแล้วครับผมก็อยากจะขอบคุณทุกคนมากๆเลยครับ แล้วก็อยากจะฝากทุกคนติดตามพวกเราด้วยครับ เพราะว่ากำลังจะเปิดกล้องต้นเดือนหน้านี้แล้วด้วยครับ
ให้น้องๆแต่ละคนแนะนำตัวเองว่าเล่นเป็นอะไรกันบ้างดีกว่า
ครับ
อ่ะเอสก่อนเลย
นี่เลย
ครับ สวัสดีครับผมเอสนะครับผมสุภัสสง่าวรวงศ์ครับผมรับบทเป็นเลขาอ้นนะครับ ซึ่งเป็นเลขาของเฮอี้นะครับผม
สวัสดีครับเจมส์เจษฎาจมโนนะครับผม ก็ได้เล่นเป็น เจมส์หรือว่าน้องชายต่างแม่ ของ พี่คนเดียวนะครับ ก็ ซีรีส์เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องแรกของเจมส์นะครับ ผมก็ขอฝากติดตามฝากให้กำลังใจด้วยนะครับ
สวัสดีครับ ผมก้องครับก้องภพจิรมนตรีครับ ได้เล่นเป็นเพื่อนของคนเดียวครับ ก็ ตอนนี้นะครับ ถ้าอยากรู้ว่าพวกผมเล่นเป็นใครอะครับ ก็ฝากติดตามดื้อเฮียด้วยนะครับ
ครับ
คนสุดท้ายคือป๊อปปี้หรือเปล่า
คุณป๊อปปี้ partnership
เช่นเคยครับเช่นเคยจริงๆต้องบอกว่าเราเฝ้ารอกันมาตั้งแต่นิ่งเฮียเนาะแล้วก็ล่าสุดก็มีนิ่งเฮีย2หรือ Cutie Pie 2 You ที่บอกว่า 2 คนนี้ก็เป็นหนึ่งใน 2 คนที่ปรากฏตัวแล้วก็สร้างความตื่นตาตื่นใจทำให้ทุกคนอยากเห็นตอนต่อไปของเขามากนะครับผมครั้งนี้ก็กลับมารับบทนำครับในเรื่องของดื้อเฮียก็หาว่าซนนะครับผมก็คาดหวังครับว่าจะเป็นอีกหนึ่งเรื่องครับที่สร้างปรากฏการณ์ในระดับสากลนะครับผมแล้วก็แน่นอนสำหรับ Uncut บนไอชีก็รับรองว่าจะทำให้สมาชิกทุกคนเนี่ย happy กับพวกเราแน่นอน เห็นความตั้งใจของผู้จัดนี้ผู้กำกับทาง Mandee Work นะครับแล้วก็นักแสดงทุกคนเห็นนักแสดงอย่างนี้ก็มั่นใจได้เลยครับว่าดื้อเฮียก็หาว่าซนที่กำลังจะมา จะเป็นปรากฏการณ์ระดับสากลอีกเรื่องหนึ่งแน่นอนครับผม
พี่ออฟบอกป๊อปปี้คะเรื่องนี้นี่คือจะ uncut เยอะแค่ไหนคะเนี่ย
อ๋อ ก็มีแผนๆไว้แล้วครับก็ต้องมี uncut นิดนึงนะครับเพราะว่าเนื้อหามันก็เข้มข้นมากกว่าเดิมนะฮะแน่นอน
จริงๆที่เขาบอกไว้ไม่นิดนะ
เอ้ยเอ้ยเอ้ย <laughs> ก็ครับก็เข้ม
นักแสดงเริ่มมองหน้ากันแล้ว
เริ่มทำตัวไม่ถูก
นักแสดงแหละ request บอกว่าอยากเข้มข้นครับ
รอคอยมาทั้งทีครับผมก็ต้องมีความเข้มข้นครับเราต้องเข้มข้นแล้วก็นำเสนอสิ่งที่ดีที่สุดให้กับแฟนๆทุกคนที่รอคอยครับก็จะทำให้ดีครับ อะไรที่เข้มข้นอะไรที่ uncut ก็อาจจะไปเจอกันในไอชีอีนะครับ
แต่เช่นเคยนะครับ uncut ไม่ได้มีเฉพาะแต่ love scene เนาะเป็นเรื่องของเรื่องราวมิติความสัมพันธ์ต่างๆ ที่จะได้เห็นครบถ้วนมากขึ้นครับ ก็ติดตามชมกันได้
ที่ยาวมากขึ้น
ยาวมากขึ้น
ใช่
เสียงแฟนๆแบบมา
ใช่เลย
เดี๋ยวฝากให้พี่ออฟก็ได้ค่ะเป็นตัวแทนฝาก
โอเคครับขอฝาก ดื้อเฮียก็หาว่าซนด้วยนะครับ ก็คือเป็นซีรีส์ที่พวกเราตั้งใจกันมากๆเลยนะครับ ก็เป็นเนื้อหาที่ค่อนข้างที่จะเข้มข้นอย่างที่บอกจริงๆ เพราะว่าเรื่องราวเนี่ยก็เขาเรียกว่าทั้งคนเดียวและเฮียอี้เนี่ยโตขึ้นเยอะมากๆเลย character ค่อนข้างที่จะแบบว่าปรับจากนิ่งเฮียพอสมควรเลย จริงๆเนี่ยก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งไม่ได้อยากจะเรียกว่าเป็นภาคต่อเขาเป็นเรื่องราวของดื้อเฮียจริง ๆ นะครับ ก็ฝากติดตามด้วยยังไงเราก็ตั้งใจทำเต็มที่มากๆแน่นอนครับ ก็ติดตามได้ในแบบ ในทางช่องทางทีวีด้วย แล้วก็ทาง iQIYI ด้วยนะครับ ช่องวันนะครับ31นะครับ
ช่องวัน31
ใช่แล้วก็ iQIYI นะครับ ก็ฝากติดตามด้วยนะครับ
ครับผม